3ขอความกรุณาผู้เขียน ประเด็นถามพ่อครูควรเขียนตัวบรรจงนะคะ ขอบคุณ ที่รู้ว่าอาตมานี่มันอ่อนด้อยในการอ่านตัวหนังสือ <laughs> คุณสาครวงเวียน พ่อท่านไอมากเลย พ่อท่านตอบดีมากๆชัดๆน้อมกราบนมัสการครับถนอมสุขภาพด้วยนะครับ คุณสุนงอิทธิไพบูลย์ กราบนมัสการพ่อท่าน ลูกได้ไปอุบล บ้านราช ในงานมหาปรณา เพิ่งกลับมาถึงบ้านกระบี่ ในวันที่12พฤศจิกายน แบกกุศลผลบุญมาเยอะเลยเจ้าค่ะ รู้สึกอิ่มใจเบาบางบางเบา อบอุ่นกับการสัมผัสกับชาวอโศก รายงานผลมาดีอนุโมทนาสาธุ คุณนพดลทองโคตรขอบพระคุณมากขอรับพ่อครู แนะนำวิธีรับหนังสือคนจนที่มีแบบเล่มหนึ่งอ้าว คุณวรรณภาเกเรต เสียงภาพชัดเจนค่ะรับชมอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ คุณอธิมาพรอัตโท การนมัสการพ่อท่านดิฉันชอบคำสอนของพ่อครูมากค่ะเอาคำชอบแล้วก็เอาไปทำความเข้าใจให้ดีๆแล้วก็ปฏิบัติตามให้ได้มรรคได้ผล คุณนำพารื่นใจดี ได้ดูประวัติท่านพ่อครูทาง Facebook ตอนหนึ่งท่านพ่อครูให้สัมภาษณ์ว่า อาตมาจะสู้ด้วยความจริง สัจจวาจาอมตะของท่านพ่อครูโพธิรักษ์ที่ได้รักษาธรรมะอันเป็นพุทธแท้ ตามหลักธรรมคำสอนของพระองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปรากฏความจริงอยู่บนโลกใบนี้ตลอดกาล และสถิตอยู่ที่เดียวในแดนอโศก เพื่อให้คน มีประโยชน์มีปัญญาทางโลกุตระเข้าถึงได้ และมาพิสูจน์สัจธรรม ตามแนวทางแห่งมรรคที่ท่านพ่อครูนำพาลูกๆให้เดินตาม ลูกขออนุญาตนำสัจจวาจานี้ มาเป็นสิ่งมงคลศักดิ์สิทธิ์คล้องชีวิตให้ลูกได้เกิดความเพียรยิ่งๆขึ้นไป กราบสาธุเจ้าค่ะเอาเลยเอาให้ได้ตามที่ว่า นะ อาตมาต่อสู้ด้วยความจริงอาตมาพูดอาตมานี่เขาก็เอาเทปอะไรมารีรันอยู่ ว่าอาตมานี่ความจริงมีเยอะ และอาตมาก็สู้ หมด กระบะความจริงก็ หมดเนื้อหมดตัวแล้วอาตมาสู้ด้วยความจริง ความรู้อาตมาอาจจะไม่เก่ง อาจจะไม่ค่อยมาก และยิ่งไม่ปางนี้มาไม่ค่อยได้เรียนกับโลกเขาความรู้ แต่อาตมามีความจริง นะก็พยายามจะทำความจริงโดยใช้ความรู้ใช้พยัญชนะใช้ บัญญัติใช้ภาษาใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะสื่อกันได้ ความรู้เป็นความรู้ทางพยัญชนะ ส่วนความรู้ในความจริงนั้นอาตมามีความจริงอาตมาก็ต้องเอาความรู้ที่รู้ความจริงของอาตมามา ทำงานร่วมกับมนุษย์โลกตลอดเวลา คุณ1614จิตฝึกไม่ได้ จิตฝึกไม่ได้ เขาไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเรา อ๋อ จิตแสดงว่าจิตคุณยังไม่เชื่อง <laughs> จิตคุณยังฝึกจิตของคุณยังไม่ได้จิตไม่อยู่ในอำนาจของเรา พระพุทธเจ้านะท่านบอกจิตนี่แหละยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้นะวสวัตติวสวัตติตีวสวัตติโกเป็นผู้ที่ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ แต่คุณ1614บอกจิตฝึกไม่ได้เขาไม่ยอมอยู่ในอำนาจของเรา แต่ฝึกสติให้ตามรู้เท่าทันจิตเจตสิกว่า ไหนเป็นจิตเจตสิกฝ่ายกุศล ไหนเป็นจิตเจตสิกฝ่ายอกุศล เพื่อจิตจะได้ละ เจตสิกฝ่ายอกุศลเสีย ใช้คำว่าเจตสิกในสภาวธรรมอธิบายแบบใดได้บ้าง เจตสิกคืออาการของจิตอีกทีหนึ่งคุณก็ใช้อย่างเงี้ยได้อย่างนี้แหละ ส่วนจะ ซอยละเอียดอะไรเป็นอะไรอีกไปเนี่ยก็มี แยกไป ที่พระอภิธรรมพยายามมีคนรวบรวมมาเจตสิกมี52อะไรเงี้ย เอาแค่52นี่คุณเข้าใจให้ได้ทุกตัวแล้วก็มาปฏิบัติเถอะ ให้มันตรงกับสภาวะที่มันเกิดอยู่เนี่ยรับรองว่าคุณเป็นอรหันต์ได้แน่นอน ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปรู้มากกว่านั้นก็ได้ นะรับรองนะ หากไม่นับความเสื่อมของร่างกายที่ผกผันไปตามกาลเวลา จิตใจคือแค่เข้าใจก็มีสุขแล้ว เอาแต่ถ้าสุขจริงต้องหยุดแสวงหาสุขถูกต้อง และคงจะมีเวทนาใดเกิดอีก <laughs> ก็พอเข้าใจไปตามลำดับ แล้วก็ถามต่อแล้วก็เข้าใจไปตามลำดับแล้วก็ถามต่อ เอาหน้าติดตามไป